พบกับช่อง lanna channel นะครับ วันนี้มากินตำส้มด้วยกันนะครับ อันนี้ผมอยู่ร้านส้มตำสมคิดนะครับ อันนี้เป็นปีกไก่ทอดนะครับ แล้วก็ตำลาว อันนี้จะเป็นกุ้งเต้นนะครับเพื่อนๆมาครับ โอ้โห <laughs> นี่นะครับ ต้องเขย่าก่อน ตก กุ้งเต้น มันมาตายดีครับ เพื่อนๆ โอ้โหเต้น ในถ้วยเลยครับ เหมาะ เดี๋ยวจิ้มตำส้มกันนะครับเพื่อนๆ อันนี้ผมสั่งตำลาวนะครับ ตำลาว เนี่ยครับ เหมาะนะครับ รสชาติ กลิ่นปลาร้าหอมขนาด ขึ้นไปแถวนอกห้วยมันบอก กับปีกไก่ ไปสั่งยำวุ้นเส้นยำหมาเดียวครับ สต็อปนะสต็อป สต็อปนะ คนเยอะขนาดครับช่วงนี้ผมมากินช่วงพักเที่ยงพอดีครับเพื่อนๆร้านอยู่แม่สายนี่ครับผม อาหารอร่อยครับร้านนี้ แวะมาแม่สายก็มาเที่ยวได้นะครับ โอ้เต้นตกไปลุมมัน อันนี้จะเป็นยำวุ้นเส้นโบราณนะครับ ยำใส่หมูสับแล้วก็ใส่กุ้งแห้งครับ ใส่หอมเจียวด้วยครับเพื่อนๆหอมขนาดเลย อันนี้เป็นตำลาว กุ้งเต้นยังไม่ตายเลย มาครับกินข้าวด้วยกันครับ กุ้งเต้นนี่หอมมะนาวก็พอคั่วขนาด นี่ยำวุ้นเส้นโบราณ ยำเส้นโบราณนะครับ นี่เขาใส่เอาหอมเจียวใส่ตัวครับ เผ็ดเปรี้ยวหวาน ใส่น้ำปลาร้าเลยหม้อขนาด อร่อย ถ้ามาไม่สายก็แวะมากินร้านนี้นะครับเพื่อนๆ ลำผมแนะนำเลยร้านนี้ลำ กับไก่ย่างกรอบๆครับ สุดยอดครับ